ว่ามันลมมันแรงก็คือไม่ติด มีใช่ไหมครับ
บอกว่า
นี่พนม สาวผม
เจ้าภาพ ให้ ของเรานะครับที่เป็นผู้ ริเริ่มขึ้นต่างๆที่มาเชื้อเชิญให้กับผมได้เปิดหาดมโนภิรมย์นะครับขอบคุณท่านธวัชจำเริญ
ศักยภาพในการ ทำงานนะครับโดยเฉพาะท่านนายกสำเนียงนี่ครับเป็นบ้านพี่เมืองนอกนะครับ ไปมาหาสู่กันก็เป็นความผูกพันระหว่างสองประเทศนะครับ
ชมรมปั่นจักรยานและผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่าน ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจการ โครงการปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพส่งเสริมการท่องเที่ยวหาดมโนภิรมย์ประจำปี 2568
ท่านนะครับของชมรมวังพญานาคแล้วก็ท่านที่มีใจรัก จักรยานทุกท่านนะครับก็ วันนี้นะครับเป็นการ เปิดโครงการปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพส่งเสริมการท่องเที่ยวหาดมโนภิรมย์ประจำปี 2568 เคียงได้รู้จักหาดมโนภิรมย์มากยิ่งขึ้น ในการดึงดูดให้นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวหาด ผมขอขอบคุณผู้ร่วมกิจกรรมทุกท่าน ที่ได้สละเวลาอันมีค่า
เอาไทยนิ้วโป้กันครับผมนะฮะเพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการจัดงาน นะครับ
บ้านพี่เมืองนอกนะครับ ไปมาหาสู่กันยามมี ดื่มกาแฟทานข้าวต้มขอเรียนเชิญท่านสารวัตรท่านเลขามาแนะนำเส้นทางก่อนคร่าวๆก่อนครับ ท่านสารวัตรครับเชิญครับ เอาไว้หลายๆก่อนว่าเอากิน
พญานาคของจังหวัดมุกดาหารของเรานะครับขอบคุณมากนะครับที่มาเยี่ยม
ทดสอบได้ครับ
คุณ
เอาพูดไปชานุมานบ่ เอาหูไปอ้างแล้วมันต้องมีหูไปอ้าง โอ้ท่านนี่ครับ
ถ่ายย้อนหลังเนี่ย
จุดพักนะครับจุดที่หนึ่งคือแก่งกระเบา นะครับ30 จังหวะของชมรมจักรยานนะครับในวันนี้นะครับเพื่อเปิดหาดมโนภิรมย์ นะครับตำบลชะโนดอำเภอหว้านใหญ่จังหวัดมุกดาหาร
โนภิรมย์ ตำบลชะโนดอำเภอหว้านใหญ่จังหวัดมุกดาหารครับวันนี้ก็พี่น้องจักรยานมาทั่วสารทิศครับประมาณสัก200กว่าคันครับที่มา เปิดหาดมโนภิรมย์แล้วก็มาปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพและเปิดการท่องเที่ยวของ ตำบลชะโนด อำเภอหว้านใหญ่จังหวัดมุกดาหารครับเชิญชวนพี่น้องนะครับวันนี้เดี๋ยวนี้ก็เป็นเข้าหน้าร้อนก็หาดมโนภิรมย์ก็มีนักท่องเที่ยวมี นักปั่นจักรยานก็มา ท่องเที่ยวมาดูบรรยากาศสองฝั่งโขงนะครับของตำบลชะโนดอำเภอหว้านใหญ่จังหวัดมุกดาหารก็เชิญชวนนะครับพี่น้องทั่วประเทศครับพี่น้องต่างจังหวัดพี่น้องต่างอำเภอก็สามารถมาเที่ยวได้ที่หาดมโนภิรมย์กับเชิญชวนครับไม่ว่าจะหาดมโนภิรมย์ของเราก็มีที่ท่องเที่ยวหลายที่ครับไม่ว่าแก่งกระเบา หรือสะพานหรือพระใหญ่ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น พระงาของ ตำบลชะโนดนะครับที่ ขึ้นชื่อลือชานะครับวัดมโนภิรมย์นะครับและก็หาดมโนภิรมย์คู่กันไปครับของเทศบาลชะโนดจัด ขึ้นทุกปีครับพี่น้องก็เชิญชวนนะครับ
สงกรานต์ที่จะถึงหรือเข้าหน้าร้อนนี่ครับ
ครับก็มี ปลาน้ำโขงที่อร่อยครับมีหาดทรายที่สวยงามและก็มีน้ำที่สะอาดและก็มี มาหน้าโบสถ์ที่พี่น้องมาพักผ่อนได้ครับอีกอย่างหนึ่งก็หาดมโนภิรมย์ก็ขึ้นชื่อลือชาก็คือการ สวยงามของ ตำบลชะโนดนะครับที่ตรงนี้ก็มีพระที่สวยงามมีพระวัดที่อร่อยและก็อีกอย่างหนึ่งก็มีขึ้นชื่อลือชาก็ ไก่อบโอ่งครับไก่อบโอ่งครับที่มีหลายเจ้ามี 3-4 เจ้าที่ลงมาจำหน่ายให้พี่น้อง ที่มาเที่ยวชมได้ครับ
มาคลายร้อนแล้วก็ได้ทานอาหารด้วยนะครับ
ครับมา ครับมาคลายร้อนรับทานอาหารด้วยและอีกอย่างหาดมโนภิรมย์ไม่ลึกครับไม่ลึกสามารถพาลูกหลานมาเที่ยวมา
นั่ง
เล่นน้ำ
ตามซุ้มต่างๆได้เลย
ครับนั่งตรงซุ้มต่างซุ้มก็ไม่ลึกน้ำไม่ลึกลูกหลานสามารถเล่นได้ครับครับ